สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตขั้นตอนการผสม แม่สีนะครับจะเป็นการผสมแม่สีที่เราต้องการนะครับก็จะมาผสมกับตัวปูนสังเคราะห์นะครับอย่างคลิปนี้นะครับ ผมจะ ใช้แม่สีนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับจากยี่ห้อ ATM นะครับสังเกตว่าเราจะใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าสียี่ห้อ ATM ตัวนี้มันจะเป็น แม่สีที่ค่อนข้างราคาถูกแล้วมันเลยทำให้ ผสมต้องใช้แม่สีเยอะหน่อยนะครับถึงจะได้เป็นสีที่เราต้องการได้นะครับก็เราก็จะผสมจนเราได้เฉดสีที่เราต้องการกับปูนสังเคราะห์สีขาวนะครับ ก็จะออกมาตามนี้เลยนะครับนี่คือวิธีการผสมนะครับเราหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับอย่าง ตามร้านทั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็พอผสมเสร็จเราก็สามารถจะมา ลงบนพื้นผิวที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมาลง ประมาณนี้นะครับก็เราอยากจะเอาลงจุดไหนเราก็สามารถเอาลงได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ